ไปเซเว่นกับผู้สาวมาได้ยัง
ยาสีฟัน
ผู้สาวซื้อยาสีฟันให้
ไอ้
แก้ม
เห็นพ่อบอกว่าดีแล้วบ่ได้ใส่เกลือลูกอีนั่นหัวเราะว่ะผู้สาวเซเว่นหัวเราะว่ะ
พนักงานหัวเราะ
ไปนี่เอาอีหลีแต่ยาสีฟัน
ใส่ มึงยาสีฟัน
ไปเซเว่นมาเลยนี่
ใส่น้ำหอมนาเดชน์นาเดชน์พร้อม
พูดใส่น้ำหอมนาเดชน์พร้อม
บ่แม่นบ่แม่นนาเดชน์เนี่ยบอก
มีการแถมโฟมอีก
โอ้ยเขาใส่โฟมแต่ก่อนเขาใส่นกแก้วนะครับเนาะ
บ่บาปบ่บาปเนาะโอ้
ยาสีฟัน
ใครก็บอกเออแม่ลืมบอกให้ซื้อแปรงฟันมาให้แม่ แม่สิเปลี่ยนแปรงฟัน
ยืมมาก่อนก่อนมา
โอ๊ยคนเก่าว่าแม่นมือแปดละติว่าแม่นบานหูออกเบิดละติ
ก็เหลืออยู่สามสี่เนาะ
โอ้ยคุณ
หลายหลาย
มีการบำรุงนมอีกเด้
แต่ว่าทีเนี่ยพอบ่พาไปแล้ว
ปุ่นกองอะเนี่ย
ก็หลายแม่นั่นในเวียบิดเด้อ
ปุ่นก็คือบ่ให้เขาเวมาให้ค่ะสิกินเดี๋ยวนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ว่าไม่รอด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผู้ใดจ่ายให้ อันนี้ผู้ใดจ่ายให้
ผู้สาว
สาว <laughs> สาวจ่ายให้
สรุปยอดเลยไหมวันนี้
สรุปยอด
2,000
86 บาท
ปาดปกติเขาก็เป็นสิมีประมาณพันพันน้อย
พ่อหามพ่อฟังแม่ มัน
กันสามตะกร้าเนาะ
ๆแม่ก็ซื้อให้นี่น้ำเดียกันนี่แปดสาม 400แล้ว
เออแม่น แล้วก็ของไอ้น้าอะไรบ้าง ของน้า
ของน้าน้ำแม่นบ่
ก็ไม่ไอ้ก็ไม่ทานบอกเคยเห็นก็ต้องให้ไอ้ของผมซื้อมาจากตัว
อุ้ยมันดีละตีลูกพี่ได้อีหยัง
ไอ้แม่ ไอ้ตัวของปลากระป๋องเดี๋ยวเขาโอนใส่บัญชีเลย
เอาที่ฝากซื้อ โอเครู้เรื่อง
แล้วก็
เดี๋ยวมาดูเอามาดูหน่อยสิถูกคุณได้อะไรมากิน
เขาได้ข้าวต้มโจ๊กนะครับ ที่แรกมีหอดแจงเห็ดแม่แม่มึง
มีทุกอย่างซุปหน่อใหม่ยังมีเลย
แปลกอีหลีว่ะ ที่แรกว่าท่าน
ก็เชื่อว่ามีหอดตำกับปุ่น
มีหมดทุกอย่างเดี๋ยวนี้
พ่อก็ยังงงอยู่มึงจะมาเว้าเล่นอยู่นี่ว่าซั่น
ผู้ใดอยากกินอันซุปหน่อใหม่ไปซื้อเอาเลย
มีทุกอย่างพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดก็มีกำลังเคยเห็น
คุณเวียดเอากินน้ำกัน โอ้ยคุณ
กินเลยเหรอ
ฮะ มันเย็นแล้วยังไม่ได้หนึ่งห่อนมันได้แต่ครบนาทีเนาะลูกพี่
เออ เอาใส่ก่อน
3 นาที
มันต้องกัน 7 5 นาทีเด้
5 นาที 6
เออเอาใส่ก่อน
บอส
เอาใส่อีก
มา
เอาใส่ก่อนหน่อย มันบูด
ก็ว่ามันบูด โอ้ยสมตกเนาะโอ้คือสิมีความภูมิใจเนาะยาสีฟันสีเขียวมันขาว
แต่ทีเนี่ยเขา
โฟมี
พ่อบ่ได้มักตัวไหนเด้พ่อมักถุงเท้าเขา
ไล่สกอต
<laughs>
โอ้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออาหารเถอะนะเขาลองเขาลองเครื่อง
เวฟ แม่
เขาลอง
เวฟไหม
เครื่องเวฟ
เครื่องเวฟเครื่องเวฟไหม เออ
เออ
ปาด อ๋มโอ๋เป็น
โอ้ 4 นาที
อ๋มโอ๋เป็นคนแรกที่ใส่เครื่องเวฟ อุ้ย ค่ะ อีหลีว่ะ ที่แอลไปเซเว่นหูเลย มาตักไว้ กักไว้แล้วก็เวลานั้นก็สิเอามาเวฟ
ยามดึก
เออ ยามดึก พอนอนดึกค่ะ
บ่ดึกเด้อ
ป้า ขอยอม ขอยอมการใส่เงินเป็นยังไง
บ่อีกแล้ว
ไป เออ
ไม่พาไปแล้ว บ่พา เออ ถ้าไปให้ลูกไปร้านค้าธรรมดา
ร้านค้าธรรมดา
ร้านค้าธรรมดาก็เบิด 1,000 คือเก่า
เออ แพงกว่าเก่า
ขนมหลาย
800
ก็ในห้องก็ว่าแม่น
แต่ว่าส่วนมากไอ้ซื้อมาบ่ได้กินมื้อเดียว
วัยกำลังกิน วัยกำลัง
บ่ได้กิน
นอน
น้ำหนักขึ้น 40 40 เท่าไหร่
48
48
ยังหน่อยอยู่ ปกติสิขนาดคันอ้วนนะ 50 กว่าไอ้คนน่ะ
อ๋มโอ๋ 117
แม่ติโอ
ยัง
แล้วพ่อมาเสือกระป๋องมันก็จะหัดหัดให้หน้าพี่น้อง โอ้ ข่อยบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย ใช้เงินก็ต้องระมัดในเด้อลูกเอ้ย เซฟในเด้อ เฮาบ่ได้หาง่ายๆ เด้อลูก
แม่น
เฮาก็ฮู้อยู่ดอกว่าหาได้ แต่ว่าอย่าใส่คักหลาย
มันน่าตู้เย็นได้บ่
เก็บหลายก็ใส่เลยบ่ลูกพี่ เออ เนาะพี่น้อง ไป คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วค่ะ พี่น้อง
โอเคครับผม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย โอเคนะครับนะ
ครับ บ๊ายบาย
โอ้ หน้าใหญ่
เอาล่ะ